เมื่อคุณครูสร้างห้องเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูยังกลับมาตั้งค่าหรือปรับเปลี่ยนข้อมูล ในชั้นเรียนของคุณครูได้ด้วยการมาที่มุมบนขวามือ เลือกรูปเฟือง เลือกเสร็จแล้วนะครับ คุณครูจะเห็นหน้าต่างนะครับ การตั้งค่าชั้นเรียนนะครับ ซึ่ง รายละเอียดของชั้นเรียนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ชื่อชั้นเรียนนะครับ ที่คุณครูได้ กรอก ในการสร้างชั้นเรียนก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้นะครับคุณครูสามารถแก้ไขได้เลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับทั่วไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยรหัส ของชั้นเรียนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับคุณครูสามารถ คัดลอกหรือว่า รีเซ็ตรหัสใหม่ได้นะครับ หรือว่าปิดใช้รหัสตรงนี้ได้นะครับ เมื่อคุณครูปิดใช้ไปแล้ว แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ รหัสตรงนี้นะครับ ก็จะทำการรีเซ็ตใหม่ หรือว่าเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของ stream ก็คือหน้า stream นั่นเองนะครับ ตรงนี้คุณครูก็สามารถตั้งค่านะครับ ก็คือ 1 ก็คือนักเรียนสามารถโพสต์แล้วก็แสดงความคิดเห็น นะครับ ก็คือในส่วนนั้นคุณครูอนุญาตให้นักเรียนนะครับโพสต์ได้นะครับ 2 นักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็นเท่านั้น ก็คือนักเรียนไม่สามารถโพสต์ในหน้า stream ได้ แต่ว่าสามารถแสดงความคิดเห็นในโพสต์ต่างๆ ที่คุณครูโพสต์หรือว่าคุณครูแชร์ได้นะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือเฉพาะครูเท่านั้นที่โพสต์หรือแสดงความคิดเห็นได้ อันนี้คือนักเรียนไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับ งานของชั้นเรียนใน stream นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าว่าเวลาที่คุณครูโพสต์งานลงไปใน stream เนี่ยนะครับ หรือว่าหน้า stream เนี่ย นะครับ จะให้แสดงไฟล์แนบและรายละเอียดไหมนะครับ หรือว่ารายละเอียดเยอะๆเนี่ยนะครับครูติ๊กตรงนี้นะครับ แสดงนะครับการแจ้งเตือนแบบย่อนะครับ ก็คือไม่มีรายละเอียดไม่มีไฟล์แนบอะไรโชว์ มีแต่หัวข้ออย่างเดียวนะครับ หรือว่าซ่อนนะครับการแจ้งเตือนในส่วนตรงนี้คุณครูก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็ลองตั้งค่ากันดูนะครับ ส่วนต่อมานะครับ แสดงรายละเอียดที่ถูกลบก็คือในกรณีที่ มีการลบนะครับ หรือว่ามีการ เขาเรียกอะไร แก้ไขนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะแสดงให้คุณครูเห็น แต่ว่าในส่วนนี้นะครับมีเพียงนะครับครูเท่านั้นที่สามารถ ดูการลบได้นะครับ ตรงนี้ครูจะให้แสดงไหม ถ้าไม่ให้ก็ปิดไป แต่ถ้าให้ก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับในหัวข้อการตัดเกรดนะครับ ตรงนี้นะครับ การคำนวณเกรดโดยรวมนะครับ ตรงนี้คุณครูสามารถเลือกได้ว่า คุณครูเนี่ยจะให้มีการ คลิกเกรดไหมนะครับ ไม่มีการคลิกเกรดก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าคะแนนรวมนะครับ ก็สามารถติ๊กได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ แสดงเกรดโดยรวมแก่นักเรียนนะครับ ก็คือเวลาที่คุณครู คิดคะแนนแล้วเนี่ยคุณครูอยากให้ เกรดตรงนี้นะครับไปขึ้น ที่ user นักเรียนไหมนะครับถ้าเกิด ไม่อยากให้แสดงนะครับครูก็ปิด แต่ถ้าเกิดอยากให้แสดงก็ติ๊กเปิดแบบนี้นะครับนี้นะครับในส่วนนี้ผมขอปิดไว้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น หมวดหมู่คะแนนนะครับตรงนี้นะครับคุณครูสามารถเข้ามาตั้ง หรือว่าเพิ่มหมวดหมู่ได้ตามที่คุณครูต้องการนะครับจะจำแนกคะแนน ในที่นี้ผมนะครับลองตั้งขึ้นมาก็คือว่าการบ้านนะครับ100คะแนน คะแนนสอบ100คะแนนนะครับคะแนนเก็บ100คะแนน ตรงนี้ถ้าเกิดคุณครูตั้งแล้วผมไม่เอาก็สามารถลบได้นะครับคลิกที่เครื่องหมายกากบาทตรงนี้นะครับหรือถ้าคุณครูต้องการเพิ่มขึ้นมาอีกก็คลิกที่ เพิ่มหมวดหมู่คะแนนตรงนี้นะครับก็สามารถพิมพ์นะครับชื่อหมวดหมู่แล้วก็กำหนดคะแนนตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับคุณครูก็คลิกคำว่าบันทึกตรงนี้ แค่นี้นะครับก็เป็น อันเสร็จในเรื่องของการตั้งค่าหรือคุณครูจะกลับมาตั้งค่าอีกก็มาคลิกที่ปุ่มนี้เช่นเดิมนะครับ